สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องสมจิตรบอนสีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้องค์หญิงทอฝันค่ะ องค์หญิงทอฝัน กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะองค์หญิงทอฝัน อันนี้รชเสนค่ะ รชเสน รชเสนนี้กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อับสรสวรรค์ อับสรสวรรค์นี้กระถางละหนึ่งร้อยนะคะอับสรสวรรค์ค่ะ เบญจรงค์น้ำทอง เบญจรงค์น้ำทองค่ะเขามีลูก สองต้นนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะเบญจรงค์น้ำทอง อันนี้เท้าอายเลศค่ะ เขามีหูใต้ใบด้วยนะคะ เท้าอายเลศค่ะกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะเท้าอายเลศ น้ำเมืองโนน น้ำเมืองโนนค่ะ น้ำเมืองโนนนี่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะน้ำเมืองโนน มณีนาคราช มณีนาคราชนี่กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ มณีนาคราชค่ะมีสองกระถางค่ะ มีเท้าคนทันนุราชค่ะเท้าคนทันนุราช อยู่ในกระถางห้านิ้วครึ่งนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะเท้าคนทันนุราช นี่มหาชัยค่ะ มหาชัย กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ มหาชัย มีทรัพย์เจริญค่ะ ทรัพย์เจริญ ทรัพย์เจริญนี้กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะทรัพย์เจริญ เรืองพระนารายณ์ค่ะ เรืองพระนารายณ์ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ เมืองใหม่ เมืองใหม่นี่กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ไซส์โตนะคะ นี่ค่ะเมืองใหม่ ดูใบเขานะคะ เมืองใหม่กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ อุสามณี อุสามณี เริ่มกัดสีแล้วนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่ค่ะ อุสามณี ลูกไม้ค่ะ ลูกไม้กระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ นี่ค่ะ ลูกไม้ใบหอกนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ มณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชรนี่กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ มณีล้อมเพชร ดารานพรัตน์ค่ะ ดารานพรัตน์ กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ดารานพรัตน์ นางรากสด กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ นพเก้า นพเก้านี่ก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ ดารานพรัตน์แผงค่ะ นี่ค่ะ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ มหาชัยกระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ทรัพย์เจริญ ทรัพย์เจริญนี่ก็กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ทรัพย์เจริญ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ค่าจัดส่งเหมาเหมา แบบโอนหกสิบบาทค่ะ แบบปลายทางแปดสิบบาทค่ะ ส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ สนใจต้นไหน ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม หนึ่ง หก สาม หก เก้า ห้า นะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ